อาเคลียร์เลยหน้างอคือยังไง
คะหน้างอเนี่ยค่ะ
ไหนๆก็โดนแล้วจุดธูปก่อนเดี๋ยวตอบ
เออ อ๋อ
รอ
เฮ้ย
อ่า
ต้องเล่นอยากเล่นมาก
อ่า
ก็ก็งง
ก็ยัง
งงงงงงเพราะว่าตอนแรกเราไม่ได้รู้เรื่อง แต่ว่ามีพี่นักข่าวอ่ะเขาอ่านก่อนแล้วเขาก็โทรมาหาผู้จัดการเรา
เออ
เราก็เลยแบบฮะอะไรเหรอ
อืม เออ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเพจเนี้ยลง
อ่า
เราก็เลยเข้าไปอ่านแล้วไปอ่านแบบข้อมูล
อืม
พอเราอ่านปุ๊บเราก็แบบ ตอนแรกไล่ไล่ตามข้อเขา
อ่า
อ่า
ข้อแรก ทนจนเลิกแฟน
อืม
อ่ะใช่อ่ะใช่อ่ะ
อ่าใช่ใช่
เอา
ติ๊กก่อนใช่ ข้อสองลงมาปุ๊บ พูดแบบเขาเรียกอะไรเอาเหยียดเหยียดทีม
อ่า
เหยียดอะไรทีมงาน
งาน
เคยไหมนะ
เคยไหม
อ่า
ปกติแกล้งทีมงานแล้วโดนทีมงานดุว่าเธอเป็นเป็นนางเอก
อ่า อ่า
เออเราชอบแกล้งทีมงานไม่น่าไม่ไม่ใช่
ไม่น่าใช่
เราชอบไปเล่นมุกส่วนมากก็เลิกแบบทำงานอยู่แล้วช่วงว่างๆก็จะชอบไปยืนอยู่กับทีมไฟทีมกล้องชอบไปเล่นกับเขา
อ่า
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือพูดพูดน้อยพูดยาก
อ่า
ต้องจุดธูปพูด แล้วก็เลยบอกว่าอันเนี้ยสวนทางกันเลย
อ่า
จุดธูปเหมือนกันแต่ให้หยุดพูด
อ่า
ใช่อันนี้ไม่ใช่เราละอันเนี้ยเรามั่นใจถ้าเกิดแบบพูดมากอะน่าจะเราอะไรเงี้ย
อ่า
นางเอกพูดไม่หยุดเออใช่
อ่าพอเป็นเรามันมีความรู้สึกใจเสียไหม
ใช่ ตอนแรกก็ใจเสียตกใจว่าแบบเฮ้ยเราไปทำอะไรเราเราไปเผลอทำอะไรนิสัยไม่ดีใส่ใครหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ว่าเราพยายามระวังอะไรตลอดเวลา แล้วเราก็พยายามแบบ แบบ ดูแลเอาใจใส่ทุกคนรอบตัวเรา เพราะเรารู้สึกว่าคนทำงานรอบตัวเราเป็นเหมือนคนคนที่รู้จักเรา มันเป็นใครคนหนึ่งในชีวิตของเราอะแล้วเราเลยบอกเฮ้ยเราไปทำอะไรไม่โอเค แล้วแบบเขาไม่ได้คุยกับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วก็เราจะได้โทรไปที่กอง เราจะได้คุย เราจะได้ถามว่าเราไปเผลอทำพฤติกรรมไหน เราจะได้แก้ไขและปรับปรุง เพราะว่า คือเราก็อยู่ในวงการมา สิบเอ็ด ปีอะคือหนูก็โชคดีว่ามีพี่ๆนักข่าวมีพี่ๆคนคอยสอนคอยเตือน
ค่ะ
มีคนมาคอยบอกตลอด อย่างเช่นเมื่อก่อนก็ภาษาไทยไม่แข็งแรงตอบแล้วมันทำให้เป็นข่าว
ค่ะ
เพราะว่าคนเข้าใจผิดเขาก็จะคอยบอกผมว่าอย่าพูดอย่างนี้นะลูก
อ่า ค่ะ
ต้องอย่างนี้นะลูก ต้องบอกอย่างนี้นะลูก มันถึงจะถูกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เวลานักข่าวถามหนูก็เป็นมนุษย์ที่แบบไม่เคยแบบว่า ไม่ตอบเลยอ่ะ คือตอบตรงจนจนแบบว่าแทบจะไม่ได้ข่าวต่อ
อืม
อย่างคนอื่นเขาต้องกักงานแล้วก็ไปเอาอีเวนต์ใช่ไหม เราไม่เคยเราตอบจบตั้งแต่อันแรกแล้วก็แบบอ่ะไม่ได้ทำงานต่อไม่ได้เงินต่ออะไรอย่างเงี้ย
คือ คือเบลซีเรียสกับเรื่องนี้มามากพอสมควรเหมือนกัน
เออจริงๆเราไม่ได้ซีเรียสคือเรารู้ว่าคนรอบตัวเราอ่ะไม่ไม่ได้เข้าใจเราผิดแต่ว่าเราซีเรียสกับเอ่อคนที่ไม่รู้จักเราแล้วก็ไปคอมเมนต์หรือบอกว่าแบบเป็นเราแล้วแบบเฮ้ยคุณยังไม่เคยเจอคุณยังไม่เคยสัมผัสเราเลยแล้วคุณบอกว่าเอ้ยเราเป็นคนแบบนั้นด้วยการอ่านข่าวน่าจะคิดไปเองเลยอะไรเงี้ย
กิน อืม
เราก็จะเลยรู้สึกว่าเออมันมันไม่เคยเจอกันอ่ะแล้วเขามาว่าเป็นเราแล้วแบบมันทำให้คนเข้าใจเราผิดเราก็เลยรู้สึกว่าเอออันอันเนี้ยเราก็ ก็ก็ก็เขาเรียกว่าซีเรียสห้าสิบไม่ซีเรียสห้าสิบเพราะหนึ่งมันไม่ใช่คนที่เรารู้จักแต่เราแค่รู้สึกว่า เขาก็คือคนดูที่ติดตามผลงานเราอะแล้วเขาอาจจะรู้สึกไม่โอเคกับผลงานเราหรือเปล่าแบบคือมันอาจจะทำให้เขารู้สึกไม่ชอบเราจากข้างนอกแล้วไม่ติดตามผลงานซึ่งเราตั้งใจทำงานเราก็รู้สึกว่าแบบเราอยากให้ดูผลงานอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้มีปัญหากับใครในกองใช่ไหมครับ
ไม่ไม่เคยมีเพราะปกติหนูเป็นเด็กที่แบบว่าคือไม่รู้ไม่อะไรหรือเห็นเขาแบบว่าเราเป็นคนเออเขาเรียกสัมผัสไว
ค่ะ
เราสังเกตว่าถ้าเกิดพี่คนนี้เริ่มนิ่งเริ่มไม่คุยกับเราเราก็จะเดินไปว่าเป็นอะไรหรือไปทำอะไรหรือเปล่าไปพูดอะไรหรือเปล่าคือหนูจะถามเขาอย่างนี้เลยถ้าเกิดเขาตอบหนูก็จะบอกเอ้ยหนูขอโทษหนูไม่ได้หมายความว่าอย่างนี้อะไรก็จะได้อธิบายเป็นเหตุผลไป
อา เราคิดว่าเราเป็นคนหน้างอไหมคะ?
หนูก็ยังคิดอยู่เลยว่าไอการทำหน้างอคือแบบต้องยังไงอะการทำตลอดเวลาจนคนบอกว่าเราเป็นนางเอกหน้างอเนี่ยเราเราก็เลยคิดว่าปกติเราจะเป็นคนแบบว่ายิ้มอะไรเงี้ยขนาดแบบว่าคนบอกว่าเฌอเบลไปเปลี่ยนชุดหนูยังจะแบบไม่อย่างเงี้ยใส่เขาอย่างเงี้ยหนูจะแบบปากตอบไม่แต่หน้าก็คือยิ้มแย้มแล้วคิดว่าอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าเหนื่อยแค่ไหนป่วยไปกองหนูก็ไม่เคยทำหน้างอหรือแบบไม่เคยทำตัวว่าแบบออดๆแอดแอดคือแบบก็ยังขำกับทีมงานปกติหนูก็เลยแบบไอเนี้ยไม่น่าใช่หนู
หรือว่าเวลาเราไม่ยิ้มแย้มมันดูดุ หรือว่ายังไง?
น่าจะเป็นไปได้บางทีมันก็เมื่อยแล้วก็บางทีฉีดโบท็อกซ์
<laughs>
บางทีบางทีมันฉีดโบท็อกซ์อะแล้วแบบ
อา
มันตึง
อ๋อ ที่ไม่ยิ้มนี่คือมันตึงเอง
มันตึงหรือบางทีแบบว่าโบท็อกซ์หมอฉีดผิดจุดหรือเปล่า
เออ
นี้อะไรเงี้ย
บางทีแฟนคลับคนนั้นอาจจะบังเอิญไปเห็นตรงนั้นพอดี
ไปเห็นจุดนั้นแล้วก็คิดว่าเมื่อก่อนหน้านี้เชอไม่ได้ทำเลสิกเชอเพิ่งทำเลสิกตามา
อา
ก็พอตอนสายตาสั้นอ่ะเราไม่เวลาไม่ใส่แว่นไม่ใส่อะไรอย่างเงี้ยเราก็มองไม่เห็นใครแล้วก็จะหน้านิ่ง
อา
ใช่แล้วก็คิดว่าตอนนั้นอาจจะจะทำให้คนคิดว่าเราหน้างอได้แต่ว่า
เออ
คือหนูทำเลสิกแล้วแต่หนูยังไม่มีโอกาสได้ไปกองไหน
อา
หนูหนูเลยแบบยังยังอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นยังไงอะ
เออ
ภาพมันไม่เห็นภาพอะค่ะ หรือเห็นภาพอะค่ะ
มันไม่
เวลาแบบมันตึง ๆ มันแบบกึ่ม ๆ มันยังไงอะ
เออได้
ก็เดินแบบทุก
เออ
เออ
คนก็แบบ
เออได้ใช่
เออเออ
แต่ว่านิ่งอย่างเงี้ยคือมองไม่ได้คือตอนนั้นมองไม่เห็นอะไรแล้วนิ่งๆอ่ะคือต้องระยะเนี้ยถึงจะเห็นระยะแบบเท่านี้ถึงจะเห็นเพราะฉะนั้นเวลาเดินแล้วไม่ใส่คอนแทคเลนส์ไม่ใส่แว่นก็คือแบบ
<laughs> อา อา ไม่ ไม่ได้พร้อมบวกกับใครด้วย
ไม่ได้พองบวกไม่เห็น
อา
ไม่เห็นต่อให้คุณยิ้มมาแต่หน้าไม่ได้อยู่อย่างระยะเนี้ยไม่รู้หรอกนะว่ายิ้ม
อา อา อา
ยืนห่างกันอย่างเงี้ยแล้วยิ้มมาก็แบบก็มองอย่างนี้จริงๆเขาไม่เห็น
อา อา
ใช่แต่ว่าที่ทำเลสิกแล้วนะคะมันจะไม่มีกรณี
อา ขออภัยไหมคะ คนที่แบบไปเห็นในช่วงจังหวะที่เราตึงแล้วแบบคิดไปว่าเป็นเรา
ขออภัยค่ะทำเลสิกแล้วนะคะ
ต่อไปไม่ตึงแล้วนะ
ถ้าสนถ้าอยากรู้ว่าทำที่ไหนถามมาได้ค่ะเดี๋ยวบอก
อา
ทำแล้วทำเลสิกแล้วแล้วก็บางทีมันอาจจะแบบเป็นการตึงเพราะว่าเปลี่ยนหมออะไรเงี้ยโบ
อา
เออ
ท็อกมันเลยแบบว่าตาแข็งไปนิดนึงอะไรเงี้ยบางช่วง
อา อา
ใช่มันอาจจะมีแบบ นิดนิดนึง
อา ยืนยันค่ะว่าไม่ใช่หนูนะคะ
ไม่ใช่เออ
ไม่ใช่นะ
อา
อ๋อเพราะว่าเขาบอกอันนี้เอาข้อหนึ่งที่เรารู้ไม่ใช่เขาบอกว่าย้ายค่าย
อา อ๋อ เรายังไม่ได้เคยย้าย
แล้วคือเรายังไม่ได้ย้ายค่ายเราแค่หมดสัญญาแล้วเราเป็นฟรีแลนซ์
อา
เรายังไม่ได้ถ่ายที่ไหนเลยล่าสุดที่ถ่ายก็ของ Club Friday แคมป์ไปนอนวาเลนไทน์ซึ่ง
อา
on ช่องวันเหมือนเดิม
อา
เราก็เลยคิดว่าไอ้ข้อนี้ก็ก็ยืนยันได้ชัดเจนว่าไม่ใช่เราชัวร์
เออ
อา คิดว่าจะกระทบกับงานไหมคะข่าวนี้
หนูว่าไม่นะเพราะคนที่เคยทำงานกับหนูหรือว่าใครที่เคยเจอพบเจอหนูเนี่ยเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไง
อา
แต่ว่าก็วันนี้ได้ตอบอ่ะก็เลยคิดว่ามันคงไม่กระทบแล้วแหละเพราะว่าวันนี้เราได้ออกมาชี้ชัดเพราะว่าตอนที่หนูโดนอ่ะหนูก็รีบออกมาโพสต์ไงไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะแล้วก็กลัวว่าถ้าเกิดเราพูดไลฟ์ไปอ่ะเราอาจจะแบบพูดตอบอะไรที่มันไม่โอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบอย่างน้อยมาคุยกับพี่นักนักข่าวอ่ะยังรีบหรือขยี้อะไรคำตอบหนูแบบทำให้สงสัยได้นะถ้าตอบเองหนูอาจจะตอบไม่ดีพอก็เลยแบบเราก็ก็รอวันนี้ดีกว่า
อืม เอาพีพีบิวกินมา
แล้วเราเคยเห็นนักแสดงที่หน้างอไหมคะ?
ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้อยู่กับใครแม่ปกติหนูอยู่กับทีมงานหนูอยู่กับตากล้องหนูอยู่กับทีมไฟ
อา อา อา
คือหนูไม่ค่อยไปอยู่กับทีมนักแสดง
อา
เราก็จะเป็นมนุษย์ที่แบบว่าไปอยู่กับพี่ตากล้องกับทีมไฟทีมเสื้อผ้าทีมพร้อมอะไรเงี้ยหนูจะไปอยู่อย่างนั้นบางทีก็แบบหิวๆก็แบบบอกพี่ทีมไฟไปกินส้มตำแถวนี้
อา อา อา
ไปนั่งจกส้มตำกับทีมนู้นอะไรเงี้ยแต่กับนักแสดงคือเราก็สนิทกับนักแสดงแต่เราเป็นคนชอบอยู่กับทีมงานมากกว่าเพราะว่าเราเรียนจบภาพยนตร์ด้วยไง
อา อา
เราก็เลยรู้สึกว่าเราชอบความแบบจริงใจของทีมงานชอบความแบบธรรมดาปกติ
โอเค
สกิลสกิลโอเค
เกิดจ้ะ